เป็นน้ำหอมที่พิมมีเยอะที่สุดมีทั้งหมด 5 ขวดนั่นเองนะฉีดไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสุขภาพจิตดีอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ข้างหน้าของพิมทั้งหมดก็คือน้ำหอมนั่นเอง แน่นอนนะคะว่าคอนเทนต์วันนี้ก็คือการรีวิวน้ำหอมที่พิมใช้อยู่นั่นเองนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่ไม่เคยทำเลยแต่ว่ามีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะ โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมทั้ง
2 4 6
8 ตัวนั่นเองนะคะ ที่พิมใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อนไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นก่อนใดนะคะ พิมต้องบอกว่าวันนี้ที่พิมจะมาอธิบาย
ในแต่ละกลิ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงลึกแบบเสียน้ำหอมที่ top note เป็นแบบนู้นหรือว่าเวลาผ่านไปจะกลายเป็นอีกกลิ่นหนึ่งหรืออะไรหรือว่ามีส่วนผสมอะไรนะคะ
เพราะว่าพิมจะมารีวิวเอาแบบบ้านๆเข้าใจง่ายเป็นอธิบายกลิ่นที่พิมรู้สึกว่าพิมได้กลิ่นแบบนั้นออกมานะคะ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆกันเลยนะ โอเค ไม่รู้จะเริ่มจากอันไหนก็เอาเริ่มจากอันที่เข้าใจง่ายก่อนนะคะ นี่เลย ตัวนี้แน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ นั่นก็คือ Jo Malone นั่นเอง แล้วก็เป็นกลิ่นที่ best seller ของเขาเลยนะคะ นั่นก็คือ English Pear นั่นเองเนาะซึ่งกลิ่นนี้นะคะ พิมก็เป็นการใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือว่าเป็นการแบบใช้ในวันที่ต้องการความสบายๆไม่ต้องไปคุยงาน ไม่ต้องไปปาร์ตี้ หรือว่าไม่ต้องใช้ร่างกายทั้งวัน เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นโคโลนนะคะ ซึ่งคำว่าโคโลนในน้ำหอมเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ติดทนมาก อาจจะแบบแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงกลิ่นก็จะจางหายไปแล้วนะคะ ก็เลยจะใช้ในวันที่ออกไปข้างนอกแบบแป๊บเดียวเนาะ ซึ่งกลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นสดชื่นนะคะ ฉีดไปแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าสะอาดอะเป็นผู้หญิงสะอาดอะมันจะมีความ fresh นะคะ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ มีความเข้าใจง่าย มี feel แบบลูกคุณหนูเบาๆ ไม่ต้องแต่งตัวเยอะ แต่งตัวเรียบง่าย แต่งตัวมินิมอลอะไรเงี้ยพิมก็จะชอบเอาตัวนี้ขึ้นมาฉีดนะคะ ตัวเนี้ยมันก็จะมีความเป็น fruity เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วพิมว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ fruity มากขนาดนั้น คือ fruity ในความเข้าใจของพิมมันจะมีความสนุกสนานหน่อย แต่ตัวเนี้ยมันจะมีความแบบอารมณ์ลูกคุณหนูผู้ดีอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็น 100 ml นะคะ อยู่ที่ประมาณ 5,900 เรื่องราคาอาจจะไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าพิมหาจากในหลายๆเว็บเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Burberry จริงๆ Burberry เป็นน้ำหอมที่พิมมีหลายขวดนะ จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้ชอบหรือไม่ได้อะไรมากมายหรอก แต่ว่าก็จะมีคนซื้อมาฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาที่ตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Burberry Her นะอันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้ 50 ml นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 4,700 นะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็น EDP เลย EDP ในน้ำหอมเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างติดทนนะคะ ก็อยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนาะ ตัวนี้จะมีกลิ่นที่ fruity นะ แล้วก็จะมีความสนุกสนานนะคะ มี feel ลูกคุณหนู แต่ว่าไม่ใช่ลูกคุณหนูแบบ English Pear ลูกคุณหนูอันเนี้ยเขาจะมีความเป็นแบบเด็กนอกที่อยู่ในแก๊งเปรี้ยวซ่าแบบ Mean Girl อะไรแบบเนี้ยคือจะไม่ใช่คุณหนูเรียบร้อยพูดน้อยพูดเพราะอะไรแบบนี้เนาะ คือกลิ่นเขาจะมีความหวานๆอมเปรี้ยวหน่อย แล้วก็สามารถที่จะฉีดได้ทุกวันเหมือนกันนะคะ แต่กลิ่นมันอาจจะมีความเด็กนิดนึงนะ เวลาฉีดไปอาจจะแบบต้องการไปปาร์ตี้ แต่ไม่ใช่ปาร์ตี้ที่จริงจังเข้าผับอะไรเงี้ย สามารถที่จะ ฉีดตัวนี้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Burberry Her เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะนี่จะเป็นขนาด 100 ml นะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 5,900 ถึง 6,500 เนาะ ซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่พิมชอบนะ เพราะว่าเขาจะมีความเซ็กซี่ เขาจะไม่ได้มีความ fruity หรือว่าจะมีความแบบอ่อนหวานนะ คือถ้าแก๊ง Burberry อยู่ด้วยกันแล้วเป็น Mean Girl ใช่ไหมตัวนี้เขาจะขยับเป็นสาวเปรี้ยวซ่าของจริงและมีความแบบปาร์ตี้บ่อยๆ มีความมั่นใจในตัวเอง พร้อมลุยในทุกสถานการณ์อะตัวนี้สามารถที่จะฉีดไปตอนเช้าก็ได้นะ เอาจริงๆ ถ้าเราไม่ได้ฉีดเยอะ แล้วก็ถ้าไปตอนกลางคืนก็สามารถที่จะฉีดไปปาร์ตี้ได้เลยแบบเข้าผับงานมืดได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบผู้ใหญ่หน่อย แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าอายุเยอะขนาดนั้นต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็น Burberry Brit นะคะ อันนี้ก็ 100 ml เหมือนกันนะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 4,900 ถึง 5,000 นะคืออันนี้ในบรรดา Burberry 3 อันพิมพ์ยกให้เป็นหัวหน้าแก๊งที่มีอายุเยอะสุด คือกลิ่นมันจะไม่ได้เป็นกลิ่นที่แก่นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่นิ่งอะทุกคน มันจะมีความซับซ้อนหน่อยๆ ดูเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแล้ว ถ้าอยู่ในแก๊ง Mean Girl เขาจะเป็นอารมณ์แบบปะทะนะ แต่ปะทะด้วยเหตุผล จะไม่ใช่ปะทะตบตีแบบกลิ่นนี้นะคะ คือจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความเซ็กซี่เบาๆ แต่ไม่ได้เยอะมาก มีความ mature เยอะเลย เวลาฉีดตัวนี้พิมจะฉีดไปเวลาที่ไปคุยงานกับผู้ใหญ่ ไปเจอผู้ใหญ่ ออกงานที่มีผู้ใหญ่เยอะๆ หรือว่าไปเดทตอนกลางคืนก็ได้นะสำหรับพิมนะ พิมว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการไปตอนเช้า หรือว่าการไปแบบในที่ที่กลางแจ้งอ่ะอาจจะแบบเหมาะในการที่ไปเดทตอนกลางคืน ร้านมีความมืดๆสลัวสลัวหน่อยนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันจะมีความลึกลับนิดนึง ต่อไปก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์โปรดของพิมพ์เลยนะ นั่นก็คือ Yves Saint นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่คนน่าจะเห็นบ่อยเนาะ เพราะว่าด้วยความที่packaging เขาสวยด้วย แล้วก็สลักตะโกนคำว่า YSL ตรงนี้เลยนะ จะบอกว่า Yves Saint ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่พิมพ์มีเยอะที่สุดใช้มา 3 ขวดแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีเก็บในสต็อกอีก 2 ขวด ก็คือตอนนี้มีทั้งหมด 5 ขวดนั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นน้ำหอมที่ตะโกนเลยค่ะว่าเซ็กซี่ ไม่ได้เซ็กซี่แอบๆไม่ใช่แบบค่อยๆเผยผิวนะ อันนี้คือเซ็กซี่มากๆเลย แต่ว่าเป็นเซ็กซี่ที่ไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วมันก็แอบจะมีความหวานเบาๆ หวานปลายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความเป็นกลิ่นมะลิเบาๆ แล้วก็มีความนุ่มนวลนะคะ พิมรู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะฉีดเยอะได้โดยที่กลิ่นไม่ฉุนขนาดนั้นนะ ตัวนี้เป็นตัวที่พิมพ์ฉีดไปผับแล้วก็ไปเที่ยวกลางคืนบ่อยนะคะ ตัวนี้ 50 ml นะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 5,500 บาทเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ละกัน อันนี้ก็คือ MCM นะคะ อันนี้จะขนาด 50 ml ราคาประมาณ 2,500 กว่าบาทนะจ๊ะ คือดีไซน์ของเขาอะพิมพ์ว่ามันก็น่ารักดีนะ เพราะมันทำเป็นกระเป๋ารุ่นฮิตของ MCM เนาะ มันก็มีความแบบน่ารักดี ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ในทั้งหมดที่พิมพ์เอามามีความสนุกสนานที่สุดแล้ว มีความเด็กน้อยที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความ fruity หนักๆเลย มีความฉีดแล้วเป็นเด็กวัยรุ่นอะมันจะมีความเป็นกลิ่นที่สดชื่นแบบไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็เวลาที่พิมฉีดตัวนี้พิมจะค่อนข้างชอบฉีดตอนที่ ไปกับเพื่อนๆ หรือว่าไปงานที่มันไม่ต้องเป็นทางการ ไม่ต้องเจอผู้ใหญ่ ไม่ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่อะพิมก็จะเลือกฉีดอันนี้นะคะ มันจะมีความหวาน มันจะมีความเด็กๆ น่ารักสดใสนะคะกลิ่นนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ Kate Spade นะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของเขาเลยนะคะ คือแน่นอนว่าเห็น packaging สีหรือว่าชื่อรุ่นของเขานะคะเชอรี่นั่นก็คือว่าเขามีความเป็น fruity แน่นอน แล้วก็จะมีความ floral นะคะ มีความดอกไม้ ซึ่งตัวนี้เป็น EDP นะ แต่พิมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะติดทนขนาดนั้น คือฉีดไปประมาณ 2 ชั่วโมงก็คือหายไปแล้ว แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ชอบนะคะ ตัวนี้ได้มาใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งกลายมาเป็นกลิ่นโปรดเนาะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะฉีดในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ความที่พิมพ์ไม่ได้ชอบน้ำหอมที่มันมีความ fruity ใช่ไหมแต่ตัวนี้คือ fruity floral มาก แต่ตัวนี้มันมีความบางเบา มันมีความให้กลิ่นที่หอม แล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ พิมรู้สึกว่ามันมีความแป้งๆหน่อยอะมันเป็นกลิ่นที่เข้าใจง่าย เป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ทำให้วันนั้นเราดูสดใส เราจะรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็มีความน่ารักในตัวเอง มีความสุขจากข้างในอะไรเงี้ย ฉีดไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสุขภาพจิตดีอะต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวนี้เลยนะคะจาก Victoria's Secret นั่นเองนะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2,700 นะคะ ตัวนี้เขาก็เป็น EDP เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่พิมพ์อาจจะไม่ได้หยิบมาใช้บ่อย ที่บอกว่าไม่ได้ออกมาใช้บ่อยเพราะว่าอะไร คือเป็นกลิ่นที่มีความผสมผสานความเป็นตะวันออกกลางเนาะ ไม่ได้รู้สึกว่ากลิ่นของตะวันออกหรือว่ากลิ่นของชาติไหนมันเป็นยังไงนะ แต่แค่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ตรงใจกับเรานะคะ เพราะว่าเขาจะมีความค่อนข้างฉุนเลยอะค่ะทุกคน ขนาดที่ยังไม่ได้ฉีดอะเรายังรู้สึกเลยว่ากลิ่นเขาค่อนข้างแรงนะ คือมันจะมีความแขกๆหน่อยๆ แล้วก็มีความสดชื่นนะคะ คือถ้าฉีดลงไปที่ตัวกลิ่นแรกของเขาที่ให้เลยมันจะมีความกลิ่นสดชื่น แต่ว่าพอติดตัวเราไปแล้วอะพิมว่ามันจะค่อยๆฉุนขึ้น มันเป็นกลิ่นที่จะเซ็กซี่ไหมก็ไม่ อันนี้มันแบบ อธิบายไม่ถูกแต่แค่รู้สึกว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้หยิบออกมาใช้นะ ใช้ในชีวิตประจำวันพิมว่ามันก็อาจจะแรงไปใช้กันไปเที่ยวตอนกลางคืนก็คงจะแรงไปอยู่ดีอะไรเงี้ยก็คงอาจจะเก็บเข้ากุนะคะ แต่ว่าที่ชอบก็คือ packaging นะ packaging Victoria's Secret คือจะให้ความหรูหราให้ความเซ็กซี่นะคะ แต่ อาจจะไม่ค่อยถนัดกับกลิ่นแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะพิมจะมาบอก trick เวลาที่พิมพ์ฉีดน้ำหอมนะคะว่าพิมฉีดบริเวณไหนบ้าง เราก็จะฉีดบริเวณที่เป็นจุดชีพจรเนาะที่มันมีความร้อนนะคะ เพื่อที่ให้กลิ่นเขากระจายเนาะก็จะเป็นตรงข้อมือตรงข้อพับหลังหู มันจะมีบางจุดที่พิมรู้สึกว่าพิมชอบจะฉีดนะคะ นั่นก็คือตรงกลางหน้าอกตรงนี้นะ มันก็จะให้ความแบบติดเนื้อตัวเราอะหลังหูนี่ก็ฉีดบ่อยนะคะ เพราะมีความเซ็กซี่เบาๆแล้วก็พิมชอบฉีดบริเวณผม คือจะฉีดสูงนิดนึงแล้วก็ให้มันตกลงมาที่ผมนะคะ บางทีเวลาที่เราไม่ได้สระผม หรือว่าบางทีเวลาที่เราปล่อยผมอะไรเงี้ย เวลาเดินผ่านใคร เวลาผมเราปลิว เวลาลมปะทะอะไรเงี้ย พิมรู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ลอยไปตามลมนะ มันทำให้เพิ่มเสน่ห์ในตัวเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ บางตัวที่มันกลิ่นแรงมากๆ พิมก็จะฉีดแบบให้พอมีกลิ่น เพราะว่าน้ำหอมถ้าเราฉีดเยอะเกินไปมันปวดหัว คนอื่นไม่อยากเข้าใกล้นะ อุณหภูมิร่างกายของคนเราหรือว่ากลิ่นตัวเฉพาะของเราอ่ะมันไม่เหมือนกัน บางทีไปฉีดแล้วอาจจะไม่ได้เป็นความรู้สึกเดียวกันก็ได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่ชอบตัวไหน หรือว่าใช้ตัวไหนที่เหมือนกับพิมพ์อยู่บ้างนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะพิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ